หลังจากมังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้วเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะว่ามังงะในตอนต่อไปมันจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรที่มันน่าจะเกิดขึ้นบ้างนะฮะ โดยที่เรื่องราวที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือในเนื้อหาในตอนล่าสุดมันได้มีการเปิดเผยออกมานะว่าห้องสมุดนกฮูกที่นกฮูกนั้นมีความสามารถพลังผลปีศาจในการขยายสิ่งของที่มันไม่มีชีวิตได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั้นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดมันจะเป็นการปูเรื่องราวเกี่ยวกับนกฮูกว่านกฮูกตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในคีย์หลักในการต่อสู้ของกลุ่มหมวกฟางในภาคเอลบาฟหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยการต่อสู้ในภาคเอลบาฟของพวกเขามันมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะได้ต่อสู้กับเหล่าคนยักษ์ และมันก็จะมีเรื่องราวที่โอซบเนี่ยเขานั้นต้องการจะเป็นนักรบแห่งท้องทะเลใช่ไหมฮะ ซึ่งการที่นกฮูกตัวนี้ มีความสามารถทำให้สิ่งไม่มีชีวิตนั้นเติบโตแล้วก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยนั่นมันก็จะน่าสนใจนะว่านกฮูกตัวนั้นจะเป็นคีย์หลักสำคัญในการต่อสู้ที่มันจะได้มีการขยายสิ่งของให้มันใหญ่ขึ้นในศึกการต่อสู้ของพวกลูฟี่ในภาคเอลบาฟหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าในตอนนี้ที่เอลบาฟมันก็จะมีดาบยักษ์ปริศนาที่มันปักอยู่ที่นั่น ซึ่งดาบยักษ์เล่มนั้นมันมีขนาดใหญ่ขนาดที่ว่าแม้แต่คนยักษ์พวกเขาทุกคนก็ไม่น่าจะมีใครที่ใช้ดาบเล่มนั้นได้เพราะฉะนั้นนกฮูกที่อยู่ที่ห้องสมุดเนี่ยมันน่าสนใจนะว่านกฮูกตัวนั้นจะเป็นคนที่ทำให้ดาบเล่มนั้นใหญ่โตขึ้นหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาเนี่ยก็แน่นอนนะว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าสนใจนะว่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของโคลอนที่มันจะได้มีการเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเนื้อหาล่าสุดเนี่ยมันก็จะได้มีการปูเรื่องราวไว้นะว่าพ่อของโคลอนเขานั่นคืออดีตเจ้าสลัดที่แข็งแกร่งและเขานั่นคือสามีลิบลี่แล้วก็เป็นคนให้กำเนิดโคลอนลูกครึ่งคนยักษ์ที่ได้มีการเกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะ ซึ่งนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของโคลอนว่าเขานั้นเป็นใครและก็หลังจากนี้เนี่ยเขานั้นจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนในภาคเอลบาฟ เพราะว่าหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของโคลอนออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องราวพวกนี้น่าสนใจนะว่าพ่อของโคลอนแล้วก็คนปริศนาที่กำลังเฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางอยู่เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนั้นจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า และยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้ก็จะมีการพูดถึงโมซาที่เขานั้นเป็นเพื่อนกับเจ้าชายโลกิและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าโมซาเขานั้นเป็นใครและก็ทำไมอาจารย์โอดาต้องปิดบังเรื่องราวเกี่ยวกับโมซาไว้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนต่อไปนั้นน่ารู้นะว่าโมซาคนปริศนาที่เฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางและก็อดีตเจ้าสลัดพ่อของโคลอน พวกเขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแล้วพวกเขาเนี่ยจะมีโอกาสหรือไม่ที่พวกเขานั้นจะเป็นคนเดียวกันอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งในตอนต่อไปก็ไม่แน่นอนมันเนี่ยอาจจะได้มีการเปิดเผยและก็เฉลยเรื่องราวพวกนี้ออกมาก็เป็นได้ แล้วก็เรื่องราวต่อมาเนี่ยนั่นคือในตอนนี้เหล่าคนที่สวมผ้าคลุมพวกเขานั้นเริ่มมีการเคลื่อนไหวและก็โจมตีคนยักษ์ซึ่งน่าสนใจนะว่าการที่พวกเขานั้นทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นการต่อสู้ในภาคเอลบาหรือเปล่าเพราะว่าการที่คนสวมผ้าคลุมนั้นมาตามหาโลกิและพวกเขานั้นก็เริ่มมีการโจมตีคนยักษ์มันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการเปิดศึกในภาคเอลบาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอาจารย์โอดะเขานั้นได้บอกในจัมเฟต้านะว่าจะมีชายคนหนึ่งที่มาที่เอลบาฟและคนคนนั้นก็จะเป็นคนทำลายความสงบสุขของเอลบาฟ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันน่าคิดนะว่าคนที่สวมผ้าคลุมที่มีหน้าตาเหมือนกระแสงเขานั้นจะเป็นคนที่อาจารย์โอดะพูดถึงในงานจัมเฟต้าอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าคนคนนั้นอย่างที่บอกไปนะว่าในตอนล่าสุดเนี่ยหญิงสาวสวมผ้าคลุมได้เริ่มโจมตีคนยักษ์แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันสอดคล้องกันนะว่าเรื่องราวในตอนต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวในภาคเอลบาฟที่ความสงบสุขนั้นกำลังจะจบลงเหมือนกับที่อาจารย์โอดะนั้นได้มีการเกริ่นเอาไว้หรือเปล่า แต่ว่าในที่นี้อาจารย์โอดะเขานั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะว่าชายคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครและก็มาเอลบาฟในตอนไหนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าคนที่จะมาเอลบาฟเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คนที่มีหน้าตาที่เหมือนกับแชงก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอลุ้นกันนะว่าในตอนต่อไปอาจารย์โอดะเขานั้นจะต้อนรับปีใหม่โดยการเริ่มต้นศึกการต่อสู้ในภาคเอลบาฟหรือเปล่า ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ